ครับและหมวดสุดท้ายนะครับของ PPD ของเรานะครับกับหมวดมูเตลูนะครับพบกับน้องไข่พลอยอีกแล้วนะครับมา present แทนเพื่อนนะครับเดี๋ยวให้ไข่พลอยเล่าให้เราฟังนิดนึงนะครับว่าอันนี้เป็นผลงานของใครแล้วก็เพื่อนทำอะไรครับ
ค่ะ เป็นผลงานของนางสาวโสภิตาจอจันทร์ค่ะเป็นการออกแบบลวดลายของอำเภอฟากท่าค่ะ
ครับ ครับ
เป็นการออกแบบลวดลายโดยเอาความเชื่อเกี่ยวกับสิริมงคลปี สิบสอง นักษัตรมาผสมผสานกับเอ่อการทอผ้าพื้นบ้านค่ะ เป็นออกแบบเป็นการในรูปแบบของรูปการพิมพ์ผ้าค่ะแล้วก็แปรรูปเป็น
ครับ ครับ
product ต่างๆค่ะ โดย
ครับ
โดยภายใต้ออกแบบภายใต้ชื่อแบรนด์สิริวัฒน์ค่ะ
ครับก็คือนำความเชื่อมาออกแบบเป็นผ้าแล้วนำผ้าเนี่ยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหมอนมีแมสนะครับมีผ้านะฮะหรือว่าจะเอาไปตัดเป็นเสื้อผ้าก็ได้นะครับเรียกได้ว่าเอาสิริมงคลเนี่ยมาอยู่กับตัวทั้งหมดเลยนะครับโดยใช้ CONCEPT ของ สิบสอง นักษัตรนะครับขอบคุณไข่พลอยนะครับ